อยากไปแข่งระดับโลกครับ อยากไปยิงพวกฝรั่ง
เออ
เออ
อยากทำเกี่ยวกับ business data เกี่ยวกับธุรกิจคาเฟ่ว่าแบบเนี่ยเปิดแถวนี้ได้เท่าไหร่เมนูขายดีคืออะไรเพื่อเป็นแบบ database เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับกาแฟ
อ๋อ
ผมหวังแค่แบบว่าติดเก็บเหรียญกีฬามหาลัยถ้วยพระราชทานอะไรเงี้ยให้มีชื่อเสียงแล้วก็จะได้มีสปอนเซอร์เข้ามาจ้างเรา
อื ม อ
อ่
เรื่อยๆ
ื
า
ม
ถ้าพูดถึง goal จริงๆในการอยู่ค่ายเนาะผมอยากแบบสักอายุแบบสามสิบอะไรเงี้
อ่า
อืมอืม
ยอยากจะแบบไปอินเตอร์เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับซอนนะฮะ
พลอยสายค่ะ
และทุกคนนะครับอยู่ในรายการ The Connect Club รายการที่จะพาทุกคนนะครับไปเจอกับบุคคลผู้มีความสามารถที่ใครๆหลายๆคนยังไม่รู้จักในรั้วมองเทพ
The Connect Club อืม ใช่ ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่รู้จัก แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน
ซึ่งเราจะมาตีสนิทเขาก่อนเผื่อเขาดังอ่ะ
่ ใช่เพราะว่า ถ้าดังเนี่ยเราจะได้มี connection ไงถูกไหมเออ
เออ แล้ววันนี้เนี่ยรายการเราเอามาทั้งสี่คนด้วยกันทุกคน
สี่คนสี่สไตล์อือหือ
แต่คนแรกของเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเจอเนี่ยเขาเป็นนักกีฬา e-sport
หุย
ที่เป็นแบบว่าเล่นมาก่อน
เริ่มจากเล่นเกมในบ้านมาก่อนเล่นเกมกับเพื่อนก่อนเอ้ย
ตั้งแต่มัธยม แล้วตอนนี้เขาได้เป็นนักกีฬา e-sport แล้วด้วย
ระดับประเทศด้วยนะคะ
พูดขนาดนี้แล้วไปเจอเขาเลยฮะ
ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองดีกว่า เป็นชื่อเล่น ตอนนี้เรียนคณะอะไร สาขาอะไร แล้วก็อยู่สังกัดทีมอะไร
สวัสดีครับ ชื่อตะวันครับผม ตอนนี้เรียนอยู่บูเซมครับ สาขาการเป็นเจ้าของธุรกิจครับผม ตอนนี้อยู่สังกัด อี ทู ไนน์ Sport Gaming ครับ
มาเดี๋ยวเรามาถามน้องตะวันดีกว่าว่า ตอนนี้ค่ะปัจจุบันน้องตะวันทำอะไรอยู่บ้าง
เออทำอะไรอยู่บ้าง
อืม
ก็แค่เรียนกับแข่งเลยครับ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องตะวันเนี่ยได้แบบมาอยู่ตรงเนี้ยคืออะไร
ช่วงแรกๆก็คือเล่นเกมกับเพื่อนเลยครับ
อือฮึ
แล้วก็ มีเพื่อนในกลุ่มนึงแข่งครับ ก็เลยอยากแข่งบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ก็เลยลองแข่งดู ก็ลองพิสูจน์ตัวเองดูครับ แข่งกับเพื่อนที่โรงเรียน
อื
ก็คือแบบตกรอบแรกฮาๆเลย
ม อุ๊ยแสดงว่าน้องตะวันคือเริ่มเล่นตั้งแต่แบบตั้งแต่มัธยมเลยถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วรายการไหนมันทำให้แบบตัวเองได้เป็นนักแข่ง
ก็คงจะเป็นรายการที่คัดเข้าโปรลีกไปเลยครับ
อืม
หุย
ก็ได้เป็นนักแข่งเต็มตัวครับ
โปรลิงคืออะไร
เออโบลิกคืออะไรถามได้ไหม
เออโปรลิงคืออะไร
ก็เหมือนเป็นรายการแข่งครับ ที่มีทีม ยี่สิบ ทีมระดับประเทศครับ
อือฮึ
มาแข่งกัน
อ๋อ
มีไอดอลไหมแบบคนที่เป็น role model ในการเล่นเกมแล้วแบบอยากให้เราแบบไปถึงจุดนั้นเหมือนเขาบ้างมีไหม
อืมอืมอืม
มีครับผม เป็นรุ่นน้องครับ
รุ่น
อ่า
อายุสิบเจ็ด
น้อง
หรือ สิบแปด เนี่ยแหละครับ
เด็กมัธยมอยู่เหรอ
อืม
ครับ
อุ้ย
เขาเก่งมากวะเก่ง
อ๋อ
เก่งมากครับ
มากเก่งมากเคยตบเขาปะแบบว่าตบเด็กเลยอะ
ได้อยู่
ได้อยู่
เออ
เออ
คนที่เขียนเล่นว่าเก่งพี่ตบมาแล้วนะน้องตอนนี้เป็นนักแข่งแล้วรู้สึกว่าอยู่ในประเทศไทยแล้ว
เออ อือหือ
เรามีเป้าหมายที่จะแบบไปไกลเลยไหม
ระดับโลกอวกาศจักรวาลมีไหม
ครับผม ก็อยาก
เออไปแข่งอะเอเลี่ยนบ้าเปล่ายิงพับจี
มาอ่ะ
อยากไปแข่งระดับโลกครับ อยากไปยิงพวกฝรั่งอะไรเงี้ย
เออ
เออ เออชอบว่ะยิงฝรั่ง
เลิศ แล้วแล้วถ้าแบบว่าระดับโลกเสร็จแล้วเนี่ยไปไหนต่อ
จักรวาล
<laughs> ไม่ใช่จ้าเดี๋ยวจะแก้ละ
ใครก็ได้เอาสองคนนี้ออกไปหน่อยเพอเจอร์
<laughs> มา เราพูดถึงแบบผลงานแล้วเราพูดถึงว่าน้องผ่านอะไรมาบ้างอยากให้น้องตะวันถ้าแบบคนอยากจะไปดูเราเล่นเกมหรือว่าดูเราแข่งอะค่ะสามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางไหน
ก็ฝากติดตามทีม อี ทู ไนน์ Sport Gaming ด้วยครับ แล้วก็เพจ Facebook ส่วนตัวครับ ชื่อเพจตะวันเย่ครับผม
อุ้ยตะวันเย่นะคะ
เออ ตะวันเย่น่ารักว่ะเออชอบชอบ
เออน่ารักดีนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องตะวันมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่แขกรับเชิญคนต่อไปทุกคน
ขอบคุณมากเลยครับ
คนนี้ขอ spoil นิดนึง เป็นนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงสุดๆ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ข่าวว่าล่าสุดตอนนี้คือเขาว่าเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองใช่ไหม
ใช่
สาขาเดียวไม่พอ ตอนนี้ก็
สาขาที่สองอยู่ใน plan
อ๋ออยู่ในแผนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าแขกรับเชิญคนที่สองของเราเนี่ยจะเป็นใครค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวดีกว่า เป็นชื่อตอนนี้เรียนอยู่คณะอะไรสาขาอะไรคะ
ชื่อนโมครับ ตอนนี้เรียนอยู่บูเซมครับผม คณะเจ้าของกิจการและการบริหารธุรกิจครับผม
อื
ปี
ม
ที่หนึ่งครับ
ปีหนึ่งอ่าปีหนึ่ง
ปีหนึ่ งแล้วเราก็บอกมาแล้วว่า น้องคนนี้แขกรับเชิญของเราคนนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงใช่ไหมตอนนี้เปิดร้านกาแฟอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นนักธุรกิจ
ใช่ครับ
เฮ้ยไหนแบบขายร้านหน่อยว่าตอนนี้ชื่ออะไรขายอยู่ที่ไหน
ชื่ออะไรตั้งที่ไหน
ชื่อร้านว่า Crobb Circle ครับผม อยู่ที่ตลาดมารวยไทยราชครับ
อืมอยู่ปีหนึ่งเนี่ยแล้วแบบมาเริ่มต้นเปิดธุรกิจร้านกาแฟได้ยังไง
ก็เพราะว่าชอบกินกาแฟมาก่อน
อ่
ชอบ
ครับ
า
กินอืม
ก็เลยเริ่มซื้อของมาทำกินกาแฟ แล้วก็ของมันก็ค่อยๆเพิ่มมูลค่าไปเรื่อย
อ่าเออเราเริ่มมีเครื่องกาแฟตั้งแต่กาแฟยังไม่บูมใช่ไหม
อืม
ๆใช่ครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่แบบยังไม่มีร้าน moka pot เปิดขายตามทางเลยฮะ
โอ
อืม
ใช่
้
แต่จริงๆอ่ะคือเข้าใจแหละว่ามีกาแฟในในบ้านแต่ว่าการลงทุนเงินเนี่ยคือมันมันเอาเงินไปลงอ่ะทำไมต้องถึงเลือกกาแฟตอนนั้นอ่ะ
เพราะว่าผมมองว่ากาแฟเป็นสิ่งที่ทุกคนทานได้ในทุกๆวันครับ
อื ม
อืม
ร้านกาแฟไม่มีคู่แข่งครับ ร้านกาแฟคือแต่ละคนแต่ละสไตล์ก็ชอบแต่ละร้าน
อืม อือหือ
มันเลยทำให้แบบเลือก target ลูกค้าได้ชัดเจนกว่าครับ
อืมแล้วแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องนโมอ่ะมาเปิดร้านกาแฟอ่ะคืออะไร
อืม
คุณแม่ชอบกินกาแฟ
อืม
คือทั้งบ้านผมเป็นบ้านที่กินกาแฟทุกคนก็เลยแบบ
อ๋อ
อือหือ
ผมอยากจะแบบมีกาแฟดีๆในบ้านด้วย
แล้วการที่เราไปทำเนี่ยหาสูตรเนี่ยก็คือสูตรหายังไง
รู้เหมือนกันว่าแบบเออไปเรียนรู้วิธีการทำจากไหนอ่ะ
ก็ ชิมหมดเลยครับ
อ่
ใช้วิธีปรุงสู
อืม
า
ตรแล้วก็ทำสูตรเองใหม่หมดเลยครับ
อุ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เก่งมากความยากในการเปิดร้านอ่ะมันมีตรงไหนไหมที่รู้สึกว่ามันยากที่แบบเฮ้ยเราเราสามารถไปต่อได้อีกหรือเราหรือว่าเราอ่ะสามารถพัฒนาต่อไปได้อีก
เออ
ก็ความยากในเปิดร้านกาแฟก็คือช่วงแรกคือการที่เราแบบต้องยืนบาร์คนเดียวยืนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วแบบ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ยากที่สุดคือการคุมคนครับ
อืม
คุมคนที่แบบเป็นคนที่มีอายุกว่าเราในหลายๆ
อืม
อ๋อก็เป็นลูกจ้างเราใช่ไหมแล้วเราไปปุ๊บเราก็เด็กสิบแปดอะไร
ปีแล้ว ใช่ครับ
เรา
เงี้ย
ใช
จะมีความเกรง่ใจนิดนึงถูกไหมอืม
ใช่ครับแต่ก็แบบแต่ก็ดีที่แบบทุกอย่างเริ่มรันเป็นระบบได้
อ่า
อื
ครับผม
มอ
แล้วเราทำด้วยตัวเองลงด้วยตัวเองเนี่ยเวลาท้อท้อเนี่ยทำยังไง
ืม เออ มีไหม
ผมเคยมีช่วงหมดไฟอยู่ช่วงหนึ่งครับช่วงนั้นก็เลยต้องทบทวนตัวเองในหลายๆอย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วการกลับไปทำงานที่ร้านก็เป็นสิ่งที่แบบช่วยเยียวยาจิตใจได้
เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราชอบด้วยมันเลยแบบได้ทำในสิ่งที่เราชอบแบบมันเหมือนเป็นการฮีลใจอย่างหนึ่งเนาะ
อ่า เป้าหมายอนาคตล่ะ
อยากทำเกี่ยวกับ business data เกี่ยวกับธุรกิจคาเฟ่ว่าแบบเนี่ยเปิดแถวนี้ได้เท่าไหร่เมนูขายดีคืออะไรเพื่อเป็นแบบ database เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับกาแฟ
อ๋อ
ด้วยความที่เรียนบูเซ่มอะ
เออเออ
มันเอาสิ่งที่เรียนมาส่งเสริมต่อธุรกิจเราได้เหมือนกันนะ
แจ๋ว
ดีมาก
แจ๋วชีวิตอยู่ในทางที่แบบว่าพาไปตรงนั้นเลยสุดท้ายอยากให้ฝากร้านหน่อยว่าสามารถติดตามทางเพจได้ไหมหรืออะไรยังไงเนี่ย
ร้านอ่าฝากเพจ Crobb Circle นะครับผมร้าน Crobb Circle ตั้งอยู่ที่ตลาดบางแหวกไทยราชครับผม
วันนี้เราก็ได้คุยกับน้องนโมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราได้ฟังความคิดของแบบคนรุ่นใหม่เป็นสิ่งที่แบบดีมากๆเลยพี่จอนยังไงก็ขอบคุณน้องนโมมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคนต่อไปคนที่สามท่านี้นะท่านี้ไม่ได้
อุ้ย ท่านี้ไม่ได้ไม่ได้มันเริ่มแปลกๆละ
เออก็เลย
ท่านี้ดีกว่า
คนที่สามเดี๋ยวเราจะไปตีลังกากัน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยเราไปตีลังกากับนักตะกร้อสิคุณ
อุ้ย
เออบอกเลยว่าเป็นนักตะกร้อนะฮะตัวเด็ดของวงการตะกร้อไทยแลนด์
เออถ้าทุกคนนะคะอยากรู้แล้วว่าคนที่สามของเราเนี่ยจะเป็นใครนะคะเดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยเรามาอยู่กับแขกรับเชิญ
เรามาเจอตัวจี๊ดที่สุดแล้ว
เออถึงจะเป็นคนที่สามแต่ก็เป็นตัวจี๊ดมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ตัวจี๊ดที่สุดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนดีกว่านะคะชื่ออะไรตอนนี้เรียนคณะอะไรสาขาอะไรค่ะ
ับ อืม
อ่าสวัสดีครับผมชื่อแพ็คนะครับเรียนคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานนะครับเป็นนักตะกร้อสังกัดมองเทพครับผม
เย็ดตัวมออ่ะตัวมออ่ะเริ่มเล่นเตะตะกร้อเนี่ยเริ่มยังไง
อืม
ตอนนั้นอ่ะ
ตอนผมเริ่มนะครับตอนนั้นผมเป็นนักฟุตบอลมาก่อนแต่ผมเดาะแบบนักบอลไม่เป็นเลยใช้หลังเท้าอ่าใช่
อ่า เขาจะดอกอย่างนี้ดอกอย่างนี้
อืมอืม
ใช่
เออแล้วจะดอกอย่างนี้
อืมอืม
ผมเดาะเป็นอะไรอย่างนี้
อ่า
อืม
แล้วโค้ชนักบอลเขาเลยบอกให้ผมไปเล่นตะกร้อ
พอเราได้มาลองเล่นตะกร้อแล้วอะค่ะสนุกไหมรู้สึกรู้สึก
ตอนแรกไม่สนุกครับเจ็บตอนแรกเจ็บ
มันเจ็บเพราะว่าเป็น
เจ็บ
ใช่
ลูกแบบลูกไม้ถูกไหมแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วอะค่ะชอบไหมตะกร้อ
ชอบครับชอบอยากอยากตีลังกาได้ไง
อืม
มันเท่
อ๋อ
แสดงว่าเราจะต้องมีคนต้นแบบที่ตีลังกาได้เรารู้สึกว่าอยากทำตามเขาใช่ไหมมีไอดอลไหม
ดี
เออมีไอดอลไหม
คะ
มีครับมีไอดอล
ชื่อ
ชื่อตอนนี้เขา
เลิกเล่นแล้ว
ไม่เขาเป็นศิษย์เก่าของเราครับมองเทพนี่แหละตอนนี้เป็นโค้ชของเรา
เฮ้ย
อืม
เขาเป็นทีมชาติไทยด้วย
ใครใครใคร
ที่เตยซัมติงอะฉายาเขา
อ๋อเตยซัมติง
อืม ก่อนที่แบบพี่แพ็คจะมาเล่นตะกร้อค่ะพี่แพ็คมีแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแบบขับเคลื่อนตัวเองให้มันแบบไปต่อไกลกว่านี้อีกไหมมีไหม
ตอนนั้นผมไม่มีอะไรทำนะเป็นเด็กมัธยม
อือหือ
เกมเกมก็ไม่ค่อยเล่นอะไรเงี้ย
อ่า
แบบมันดูเหมือนคนว่างเปล่า
ยาเล่นไหมยานี่เล่นไหม
เคยคิดนิดนึงแต่แต่ไม่เล่นไม่เล่นพูดไปงั้นแหละ
<laughs> ไม่ดีนะ
ไม่แนะนำครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ผมไม่มีอะไรทำไงผมเลยอยากให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความสามารถขึ้นมาหน่อย
อ่า
อืม
ก็เลยลองมาเล่นกีฬานี้ดูแล้วพอไปเรื่อยๆมันก็ก็ไปต่อได้แล้วมันพัฒนาเร็วครับ
อืม อืม
ก็เลยยิงยาวเลย
เคยมีแบบช่วงที่ท้อแล้วรู้สึกว่าทำยังไงให้ความรู้สึกนั้นมันหายไป
ช่วงที่ท้อนี่จะมาเป็นช่วงปีสองปีสามครับ
อือหือ
อืม
ปีหนึ่งนี่มีไฟแบบมากๆเลย
อือหือ
อ๋อก็ปกติเลย
ว่า
อืม
เข้าใจ
กำลังมีชื่อเสียงนะครับตอนนั้น
ไฟแรงไฟแรง
อ่า
ช่วงท้อช่วงนั้นก็คือตัวเองเริ่มไม่ค่อยพัฒนาแล้วเหมือนแบบอิ่มตัวกับการแข่งแล้ว
อือหืออือหือ
ชนะบ่อยช่วงนั้น
โอ้โห
ชนะบ่อยนะ
ชนะบ่อยชนะบ่อยจริง
บอกแล้วปากแจ๋วอ่ะ
ตอนนี้เราเป็นนักกีฬาแบบมหาวิทยาลัยใช่ไหมมีเป้าหมายไหมในอนาคตที่เราแบบอยากจะไปไกลแบบทีมชาติอะไรอย่างนี้มีไหม
ไปถึงทีมชาติอะตอนนี้ยังยังไม่มีหวังผมหวังแค่แบบว่าติดเก็บเหรียญกีฬามหาลัยถ้วยพระราชทานอะไรเงี้ยให้มีชื่อเสียงแล้วก็จะได้มีสปอนเซอร์เข้ามาจ้าง
อื ม อ
อ่
เราเรื่อยๆ
ืมรอวันที่แบบแสงส่องถึงเราอะไรประมาณนั้น
า มีอยู่แล้วแต่รอดู
มาเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะให้พี่แพ็คนะคะฝากช่องทางการติดตามฝากผลงานได้เลยค่ะฝากไว้เลย
ถ้าอยากติดตามผมก็ใน YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์ไปแพ็คพัทยานะครับไม่ใช่ช่องผมหรอกครับ ใครลงผมไว้ก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
จริงเหรอ
ใช่
พี่เราดังขนาดนั้นเลยเหรอ
มีแฟนคลับเหรอ
ผมไม่เคยลงเองเขาลงผมหมดเลย
เฮ้ย
อุ้ยไปดูได้นะคะนะค
ยอดเอามาเลยครับ
ครับผม
ส
ะ
ครับ
นุกมากแต่คนต่อไปนะครับเจอกับนักร้องดุดันไม่เกรงใจใคร
สนุกมาก เออ
เชย ปีสี่มาเล่นเลยอายวะ
<laughs> แต่ถือว่ามันดุดันจริงๆนะคะชื่อวงเขาก็ดูแล้วนั่นคือวง
เออ
Overload
โอเวอร์โหลด
เออนะคะนักร้องคนนี้เสียงแบบเป็นที่เลื่องลือมาว่าเพราะมากๆนะคะ
เออเสียงไพเราะไพเราะเพอพริ้ง
เอ
สนิ่งเหาะอะไรเนี่ย
อ งงมากอะแต่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าแขกรับเชิญสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะจะเป็นใครค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับคนที่สี่แล้วทุกคน
ับ
มาเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวดีกว่าว่าชื่ออะไรตอนนี้เรียนอยู่คณะอะไรสาขาอะไรค่ะเชิญค่ะ
อ่า
โอเคครับผมสวัสดีครับผมปูนนะครับผมปีสองนะครับผมอยู่คณะนิเทศศาสตร์สาขา
อืม
Broadcasting Streaming Media Production
เออ อ่าชื่อเต็ม
อ่า
ชื่อเต็ม
ใช
เลยมา
ชื่อเต็ม่
เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่ปูนจะเข้ามาเนี่ยเราก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าปูนเนี่ยเขาเป็นนักร้องวง Overload
อืม เอ้ย โอเวอร์โหลด
ถามดีกว่าว่าในวงเนี่ยนอกจากจะเป็นนักร้องแล้วมีอย่างอื่นที่เราทำด้วยไหม
ใช่
อ่า
อ่าโอเคครับผมก็ในในวงนะครับผมนอกจากเป็นนักร้องแล้วเนี่ยเราเขียนเพลงด้วยเป็น director ด้วย
เฮ้ย
เอ้ย
ให้ปูนเนี่ยแนะนำวงดีกว่าว่า Overload เนี่ยของเราเนี่ยเป็นมายังไงมีกี่คนอยู่ค่ายไหนเชิญค่ะ
ครับผมก็วง Overload เนาะจากค่าย
อ่า
Circle Music อยู่ในเครือของ
อืม
Music Move ใช
มิวสิกมูฟ
อืม่
ซึ่งวงปุนเนี่ยอายุแบบประมาณเก้าปีทำตั้งแต่อยู่ปห้า
มัธยม
ครับ
ปห้า
ปห้าแล้วแบบ
เซตเดิมเลย
อยากถามได้ไหมว่าทำไมแบบทำไมถึงชอบการแบบร้องเพลงการมีวงดนตรี
จริงๆอ่ะตอนแรกแบบก็ไม่ได้เรียนร้องเพลงไม่ได้อะไรเนาะก็แบบเป็นเด็กชอบร้องเพลงอย่างเงี้ย
อ่า
อือหือ
แล้วเหมือนกับว่ามันร้องไม่ไหว
อ่า
เพี้ยนเกิน
อืมอืม
แม่แม่ไม่ไหวแม่บอกว่าลูกไปเรียนเถอะอะไรเงี้ย
ไปเรียน เอ้ย
อุ้ย
ดีนะ
ดี
ดี
คนแม่ให้การสนับสนุนดีแสดงว่าทุกๆคนในวงรวมถึงแบบตัวของบ้านปูนเองเนี่ยก็คือให้การสนับสนุนในการแบบ
ใช่ใช่
ใช่
ทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อุ้ยดีเหมือนกัน
เมื่อกี้พูดถึงแบบว่าเป็นนักร้องสายประกวดใช่ไหมเคยได้รางวัลอะไรบ้างไหม
รายการแบบที่ใหญ่ที่สุดที่เคยได้ก็คือเป็นรายการอ่า Yamaha Thailand Music Festival ครับผมปี
อือหือ
สองพันสิบแปด ได้แชมป์ประเทศไทย
อื
ใช่
ม
เราต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการแบบทำให้มันเก่งขึ้นดีขึ้นให้คนรู้จักเราเคยท้อบ้างไหม
อืม
จริงๆมันก็จะมีช่วงที่ท้ออยู่เวลาเราไปประกวดเนี่ยส่วนมากเหมือนเหมือนกับว่าต้นเหตุที่ทำให้วงแพ้มันเป็นเพราะเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แบบนักร้อง
อืม
อ๋อ
เสียงเพี้ยนบ้าง
อืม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 
นักร้องร้องไม่ตรงบ้างใช่
เวลาโดนคอมเมนต์ใช่ไหม
อืมเพราะเราคือตัวนำถูกไหมอืม
ใช่แล้วมัน ใช่เราคือตัวนำแล้วถามว่าท้อไหมมันท้อครับแต่เหมือนกับว่าเพื่อนอ่ะเพื่อนก็แบบไม่ยอมไม่ยอมแบบบอกว่าเฮ้ยมึงต้องอยู่อยู่นะอะไรเงี้ยแบบแบบช่วยกันนะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไปตั้งใจเรียนอ่ะเรียนร้องเพลงซ้อมจนแบบร้องไห้อ้วกแตกเลยแบบหนักมาก
อืม อ่า โห อยากรู้ว่าเป้าหมายอนาคตของตัวเองอะในค่ายเนี้ยจะเป็นยังไง
อืม
อ๋อ
ร้อยล้านไหม
สาธุครับ
เออ
<laughs> ถ้าพูดถึงโกจริงๆในการอยู่ค่ายเนาะผมอยากแบบสักอายุแบบสามสิบอะไรเงี้
อ่า
อืมอืม
ยอยากจะแบบไปอินเตอร์เลย
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้ปูนฝากช่องทางการติดตามฝากผลงานทั้งตัวปูนเองแล้วก็ตัววงของปูนค่ะ
โอเคครับผมก็จริงๆสามารถติดตามผลงานของผมได้นะครับผมก็ถ้าถ้าแปะเลยก็น่าจะเป็น ไอ จี ชัดสุดเนาะก็แบบ
อือฮึ
อ่า underscore p l a o u n นะครับแล้วก็ติดตามวง Overload นะครับผมทาง ไอ จี Overload Band Official นะครับผม YouTube Overload แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทาง Circle Music ครับผม
เย
เออ้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
โหพี่ซอน วันนี้เนี่ยเราก็ได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งหมด สี่ คน
สี่คน
สี่ สไตล์นะคะ
สนุกมากแล้วก็ได้อะไรหลาย
สนุกมากๆจริงๆ
ๆอย่างมากจากการพูดทัศนคติอะไรต่าง ๆ จากเขา
ใช่คือทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายแล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่ได้อยู่เฉยๆอะคือลงมือทำไปเลยนะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องน้องวายใส
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของพวกเราอืมแต่ว่าในวันนี้นะคะ
อืม
เวลาของพวกเราทั้งสองคนก็หมดลงแล้วนะคะ
หมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราเนี่ยมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะทุกคน
แล้วไว้เจอกัน
ไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย